ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูหลักร้อยบนกันนะครับ สองสูตรอ่ะเป็นสูตรเก่า นะครับ สูตรเก่าทั้งหมด อ่า มันใช้สามตำแหน่งบวกกันนะครับหัวแรกนี่ สี่เจ็ดเจ็ดนะครับ บวกกันแล้วสี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดก็แปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะครับ อ่า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่แต่ พี่น้องไม่ต้องบวกอย่างนั้นก็ได้นะ อ่ามันได้แปดแล้วใช่ไหมแปด แล้วก็เพิ่มหนึ่งก็เป็นเก้าแล้วแปดเนี่ยบวกห้าเท่ากับสิบสามก็แปด แปดบวกห้าเท่ากับสิบสาม สามก็เพิ่มเป็นหนึ่งก็เป็นสี่มันคล้ายๆว่าเป็นเลขตัวแทนทั้งสองตัวแปดกับสาม เก้ากับสี่อย่างนี้ นะ เก้าศูนย์ใช่ไหมเก้าคู่กับสี่ ศูนย์คู่กับห้าอย่างนี้ คล้ายๆว่าเป็นเป็นเลขตัวแทนอยู่แล้วนะครับ อย่างเงี้ยได้สอง สามใช่ไหม สองคู่เจ็ด สามคู่แปดนะหวังว่าหวังว่าคงเข้าใจนะครับ ก็เดินมาดีนะครับมาสะดุดงวดที่ออก นี่เราได้ห้าหกศูนย์หนึ่งนะครับออกแปดหกสามมันหลุดไป นะ งวดที่ผ่านมามันเป็น หกเจ็ดหนึ่งสองนะครับมันออกสองศูนย์เก้านะครับ พี่น้องก็ไปทำดูเองก็แล้วกันนะ อันนี้คือตำแหน่งที่ใช้ อันนี้มันของงวดก่อนงวดงวดนี้มั้ง ก็คือหก ศูนย์เก้านะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามอย่างนี้ วันนี้หลักแสนของเรามันก็คือเลขเจ็ด นะครับ นะตำแหน่งที่ใช้แสนคือเลขเจ็ด เราก็เอาเจ็ดมา ไปบวกกับ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม ร้อยสามกับสิบครั้งที่สามนะครับ หนึ่งสองสามก็คือตำแหน่งนี้ นะสามกับเจ็ดนะครับ ได้เลขสาม เจ็ดเท่ากับบวกกันแล้วนะเจ็ดบวกสามเป็นสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปดแล้วก็ตามที่ผมบอกไปนะเจ็ดคู่กับอะไรครับเจ็ด ห้า เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองอยู่แล้ว แปดบวกห้าเท่ากับสิบสาม นะ ได้ตัวได้ตำแหน่งนี้แล้วก็ไปบวกห้าบวกห้ามันก็จะได้ตำแหน่งก็คือเจ็ดแปดสองสามนะงวดที่จะถึงนะครับสูตรแรกเจ็ดแปดสองสาม อ่าพี่น้องก็ลองทำดูนะครับนั่นแหละตำแหน่งที่ใช้ก็คือตำแหน่งนี้ ที่ผมติ๊กไว้เนี่ย นะครับแล้วก็บวกให้ถูกนะ ได้บวกกันได้เจ็ดเอาเจ็ดไปบวกห้าเท่ากับสิบสองก็คือตัวนี้ เอาแปดไปบวกห้าเท่ากับสิบสามก็คือตัวนี้มันเป็นเลขตัวแทนนะครับเจ็ด สอง แปด สามอย่างนี้นะ ได้เจ็ด สองกับแปด สาม ผมเอามาใส่ไว้นี่ ตัวนี้ เจ็ด แปด สอง สาม นะเจ็ด แปด สอง สามนะครับเอามาใส่หลักร้อย มาดูอีกสูตรหนึ่งสูตรนี้ก็ง่ายนะครับ เขาผิดงวดเดียวกันแหละ อันนี้ร้อยบนสูตรที่สองก็สูตรเดิมนะครับ ใช้หลักหน่วยล่างไปตั้งแล้วก็เพิ่มสองจังหวะลดสองจังหวะแค่นี้นะครับเนี่ยอย่างออกสอง หนึ่งเราเอาหนึ่งมาตั้ง หนึ่งเพิ่มไปสองจังหวะลดมาสองจังหวะมันได้ศูนย์นะมันออกศูนย์ สี่ หนึ่ง หกเรามา เพิ่มไปสอง ลดลงมาสอง หกเป็นเจ็ดเป็นแปดนะออกแปด หก เจ็ด ถ้าแปดเนี่ยแปดเราก็ยกมาปุ๊บ เพิ่มเป็นเก้าเป็นสิบ แปด ลดเป็นเจ็ดเป็นหกออกหก ศูนย์ หกประมาณนี้นะครับ <coughs> พี่น้องก็ไปลดดูเองไปทำดูเองนะครับมันก็เจ็ดอย่างเงี้ยมันก็เข้ามาเรื่อยๆเจ็ดอ่ะ วันนี้มาที่เลขหกเห็นไหมมาที่เลขหก อันนี้เก้าเราก็ยกมา ก็มาออกที่เลขเก้าเลยนะครับศูนย์ยกมา ก็มาออกศูนย์ สี่ สี่เลยนะสองเรายกมา มันก็มาออกสอง สอง หนึ่งอย่างนี้แปด ยกมา แล้วหนึ่งวันนี้เนี่ยงวด ที่มันหลุดได้หนึ่ง หนึ่งเรายกมานะครับมันออกแปด หก สาม วันนี้ของเรามันหลุดนะครับ หลุดงวดนี้ แล้วเขาได้หนึ่งอีกเห็นไหมหนึ่งเราก็ยกมาปุ๊บ เพิ่มเป็นสอง เป็นสามนะครับเนี่ย หนึ่ง สอง สามนะครับมันออกสอง ศูนย์ เก้าเลขสองนะครับเรากลับมาเดิน วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ หลักหน่วยเรามันเป็นเลขหนึ่งเราก็เอาเลขหนึ่งยกมาอย่างนี้ เพิ่ม สองจังหวะลดสองจังหวะเพราะฉะนั้นงวดนี้มันออกห้า หนึ่งเราก็เอาหนึ่งยกมามันก็เป็น หนึ่ง สอง สามถ้าลดก็เป็นศูนย์กับเก้านะครับมันเป็นสูตรง่ายๆไปลองทำดูนะเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะ เราจะเอามา ตัวชนนะครับ ก็คือตัวนี้ นะ นะครับหลักร้อยสองสูตรเราได้ เจ็ดแปดสองสามกับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะ ห้านะครับ พี่น้องจะเห็นแล้วตัวชนก็คือสองตัวนี้ สองกับสาม นะครับ สองกับสามนี่ ชนนะแต่ตัวชนมาไม่มาไม่รู้ นะครับ แต่ก็ตามสูตรมันชนที่สองกับสามอยู่แล้วนะ เบิ้ลหน้าหรือเปล่าสาม สาม เก้าอย่างนี้หรือเปล่าหรือ ถ้าเป็นเลขสองมามันก็เป็นเลขพี่น้องอยู่แล้วนะครับสอง สาม เก้าอย่างนี้นะเพราะว่าเลขพี่น้องเนี่ยออกช่วงหลังนี่ออก เกือบว่าทุกงวดก็ว่าได้นะครับ อย่างงวดที่แล้วนี่ศูนย์ เก้าอย่างเงี้ยศูนย์ เก้ามันก็เป็นเลขพี่น้องอยู่แล้วนะเก้ากับศูนย์ หนึ่งกับสอง สามกับสี่ ห้ากับหกเป็นเลขพี่เลขน้องกันอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยมันหลักร้อยเราได้สองกับสาม สองสูตรนะครับ หลักสิบเรามีสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถ้าสามมาก็สามประมาณนี้สี่มาก็ประมาณนี้หกมามันมันมีเด่นแค่ตัวเดียวก็คือหก เก้านะครับ แต่ถ้าเจ็ดมามันมีเจ็ด แปด แปด เจ็ดแล้วเจ็ด แปด แปด เจ็ดมันไม่ได้อยู่ในนี่นะ ถ้าตามหลักมันสูตรหลักสิบเราเราตัดตัวนี้ออก นะครับ ตามหลัก ที่เราเคยใช้ ที่เราเคยทำมานะ มัน ตัดตำแหน่งนี้ทิ้งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลักสิบเราจะเหลือสาม สี่ หก เจ็ด แปด สาม สี่ หก เจ็ด แปด หลักสิบนะครับงวดนี้ยังคงเป็นเลขคู่ นะถ้าตามสูตรยังคงเป็นเลขคู่ แต่มันก็มาจนน่ากลัว นะครับ หลักสิบเป็นเลขคู่นี่สิบเอ็ดงวดติด มันน่ากลัวเกินไปมันจะเสี่ยงเกินไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม สำหรับ ท่านที่ชอบนะ สิบเนี่ยเป็นเลขคู่นะ อืมสำหรับท่านที่ชอบ เลขแบบคู่คี่ถ้าคู่มันก็มีเลขสี่ หก แปด นะครับสี่ หก แปด อ่ะ อ่ะ สำหรับท่านที่ชอบนะครับตามหลักมันยังคงเป็นเลขคู่ นะตามสูตรคำนวณนะมันยังคงเป็นเลขคู่ นะครับ ถ้าเป็นเลขคู่ก็สี่ หก แปด นะ แปดก็แปด เจ็ดนั่นแหละ แต่ถ้ามันเป็นเลขคี่ล่ะ ก็คือ อย่างที่อย่างที่ผมได้บอกตอนแรกนะครับ ไอ้เจ้าหลักสิบเนี่ย เข้ามาจนน่ากลัวแล้วมันมันมันสิบกว่างวดติดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม หลักสิบนะ หลักสิบเป็นเลขคู่มาตลอดเลยนะครับ เนี่ย เป็นเลขคู่มาตลอด เลขคู่ เลขคู่ จนกระทั่งงวดเมื่อกี้ก็ยังเป็นเลขคู่อีก นะครับ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดงวดติดแล้ว นะครับ สิบเอ็ดงวดติดแล้วซึ่ง ธรรมดามันมันมันจะไม่มาเยอะขนาดนี้ นะ สำหรับท่านที่ชอบคำนวณแล้วนะมันก็ยังคงเป็นเลขคู่อยู่แต่ส่วนตัวนะ ส่วนตัวอันนี้ส่วนตัวผมนะผมจะไม่ตัดเลขคู่เลขคี่นะครับงวดนี้ แต่ถ้าชอบ อ่าเป็นเลขคู่ ก็นี่แหละมีแค่สี่หกแปด นะ อย่างที่ผมบอกมันมาจนน่ากลัวแล้วงวดนี้ มันอาจจะกลายเป็นเลขคี่ได้หรือยัง ขอลองพิจารณาดูนะครับวันนี้คลิปนี้เอาหลักร้อยมาฝาก ส่วนที่สองกับสามนะ ไปชนกับสูตรพี่น้องดูด้วยว่ามันมีตัวชนไหมตัวนั้นเนี่ย นะครับ ถ้าคิดว่าสูตรของพี่น้อง เดินมาค่อนข้างมั่นใจ มัน อาจารย์ของผมได้เก้านะของผมได้แปดนะอะไรก็ว่ากันไปแต่สูตรตามสูตรของผมแล้วมันชนที่สองกับสามนะครับ เดี๋ยวก็ลองดูนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ นะ แล้วก็ผมมี สูตร อีก สูตรหนึ่งนะ มันเป็นสูตรเก่า สิบหน่วยนะครับ เดี๋ยวผมจะประกบแล้วก็มาลงให้ดูว่าสิบหน่วย มันเด่นที่เลขอะไร อีกทีหนึ่งนะ เลขมันก็คงยังยังอยู่ในกลุ่มแบบนี้แหละนะผมได้ตัวไหนตัวไหนเดี๋ยวผมก็จะมาลง มาลง ให้ดูนะครับ อันนี้ลงร้อยกับสิบไปแล้วเดี๋ยวหลักหน่วยเดี๋ยวหน่วยก็จะเอามาเอามาลงให้ดูอีกลงในนี่แหละนะสิบใช้สูตรเดียวก็พอ อืม <coughs> ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ถือว่าเอาหลักร้อยมาฝาก สองสูตรนะครับ นะแต่สามตัว ยังไม่ได้จับให้นะจับเป็นสองตัวอย่างนี้ถ้าสามตัวพี่น้องก็ไปจับเองดิเนี่ย สองสามเก้า สามสามเก้า สองสามศูนย์ สามสามศูนย์ถ้าคิดว่าศูนย์อยู่นะ ศูนย์กับเก้าตัวไหนจะอยู่ นะก็ลองดูกันอีกทีนึงนะแต่มีสรุปให้อยู่แล้วล่ะนะครับอันนี้มันยังมีเวลาอีกเยอะ นะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ